วัดยานนาวาร่วมกับศาสนสถานเขตสาทรจัดมอบเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่วัดยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพมหานครได้มีพิธีจัดมอบเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยความร่วมมือจากศาสนสถานในพื้นที่เขตสาทรประกอบด้วยวัดยานนาวา วัดสลุย วัดวิษณุ และมัสยิดยะวา รวมใจสู้ภัยโควิดโดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม และในฐานะประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคมเป็นประธาน พร้อมกันนี้นางวัลยาวัฒนรัตน์ รองปลัดกรุงเทพมหานคร นายพันศักดิ์เจริญสุข ผู้อำนวยการเขตสาทร ผู้แทนชุมชน 8 ชุมชน และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องร่วมในพิธี ทั้งนี้ถุงยังชีพจะนำไปดำเนินการจัดมอบส่งต่อแก่ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ประสบความลำบาก ผู้เปราะบางทางสังคม ซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อยู่ในขณะนี้